สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับพระบัตนีีบรรดาท่านพุทธศาสนิก,กชนทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ตอนนี้ไปก่อนที่จะฟังปฏิปทาของท่าน้เทา่าอันดับแรกก็รวบรวมกำลังใจของท่านเองเสียก่อนเพราะเรื่องของท่านก็เป็นเรื่องของท่านเรื่องของเราก็เป็นเรื่องของเราเนื่ว่าความจริงฟังปฏิปทาของท่านที่นำมา,มาเล่าสู่กันฟัง <c oughs> เพื่อเพื่อจะได้ทราบว่า คนที่จะเป็นพระรหันท่านมีกำลังใจเป็นยังไงพยายามศึกษากำลังน้ำใจของท่านไว้คนที่เป็นจระจะเป็นอรหันจริงๆต้องมีอารมณ์เด็ดเดี่ยวหมายความว่าต้องมีอารมณ์ทรงอยู่ในทธิบาท,ทั้งสีประการให้ครบถ้วน แล้วก็มีเจรณะห้าสิบห้าระการครบทนเท่านี้ก็พอเป็นอันว่าแต่ทรงคุณธรรมตามนี้ได้พอแล้วทั้งนี้พ่ออะไรตัวสำหรับท่าน้เท่าที่นำประวัติของท่านมาเล่าสู่กันฟังเห็นว่าจะมีกำลังน้ำใจเด็ดเดี่ยวมาก รักษาธรรมยิ่งกว่าชีวิตมีอารมณ์คิดไวดโดยเฉพาะว่าสิ่งใดที่ครูบบอาจารย์สอนเราถ้าสิ่งนั้นถ้าเราทำไม่ได้เราจะยอมตายซะดีกว่าอารมณ์ใจอย่างนี้เป็นอารมณ์ใจที่ตัดขันห้าคือไม่มีเยื่อใยในขันห้าอยู่แล้วหมดเรื่องกัน ก็เป็นอารมณ์ของบุคคลที่เย็บเป็นพาะอรตมสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านขอจงพยายามทรงกำลังใจไว้ใน,ในอิิทธิบาตเทสีประการให้ครบถ้วนอย่าทำปอบแปะปอแปะ,ปแ,ปะแบบที่ชาวบ,บ้านเขาเรียกว่าเหยียบที่ไก่ไม่ปอ อย่าทำตนประเภทเป็ดเป็ดมันเดินได้บินได้ไว่ายน้ำได้ร้องได้แต่เอาดีไม่ได้สักอย่างมันดำดำน้ำก็ได้ดำน้ำได้ก็ไม่หมดตัวอย่างนี้ไม่สำเร็จผลฉะนั้นขอมันได้ท่านพุทธศาสนิกชนจงตั้งใจรวบรวมกำลังใจของท่าน ให้สามารถทรงสมาธิไว้ได้เสมออารมณ์พุ่งสรางของจิตมันเป็นเรื่องธรรมดาเรารักษามันได้ไม่ได้ตลอดวันแต่ก็เราก็จะเอาชนะมันเป็นคราวๆไปแล้วจากนั้นก็จะคิดไว้ว่าเราจะต้องตาย เมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราเกิดใหม่เราจะต้องดีกว่านี้หรือดีไม่ดีเราก็ไม่เกิดมันเลยเราจะดีกว่านี้เราจะทำยังไงอันดับแรกแล้วก็ยอมรับนับถือในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญาญานับถือสงเด็จใช้ปัญญาพิจรารณาเสียก่อนว่าควรนับถือมาไหม ถธรทำคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินาวรทรงสอนมีเหตุมีผลสมควรหรือไม่ที่เราจะพึงปฏิบัติเวลานี้ไม่ชีวลาจะมานั่งอธิบายกันฟังกันทั้งสี่เวลาหนึ่งวันหวังว่าเข้าใจดีแล้วหลังจากนั้นก็เอาศีลที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงประทานให้มารักษาไว้ย,ยิ่งกว่าชีวิต จิตของเราน้อมคิดถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ถ้าทรงได้อย่างนี้เราเป็นประโสดาบันเมื่อเป็นประโสดาบันในความจะเป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่ยากยากหรือไม่ยากอยู่ที่ประโสดาบันเท่านั้นพระผมมี่ขอพูดกับพระ ก็คิดว่าพระหลายท่านที่ตั้งใจดีทำกิจเพื่อตนทำกิจเพื่อระพศาสนาที่รวมเรียกว่ายอมมอบกายถวายชีวิตต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจริงๆมีอยู่ในสำนักของเราถึงกับตัดลาบตัดยศตัดสึงรเสริญตัดสุข มีอารมณ์ใจไม่ทุกยอมรับถือกฎของกรรมมีอยู่ในสนักของเราเนื้อหลายท่านที่มีความมุ่งมั่นแม้แต่เาววาดเทศสตรีมีอารมณ์สำรวมอยู่เป็นอันดีไม่อยากจะมัวสมกับบคุคคลอื่นมีความต้องการอย่างเดียวคือชำระจิตให้บริสุทธิ์ แม้ก็มีหลายท่านที่ตั้งใจทักทำกิจการงานของสงฆ์ไม่เห็นจะความเหนื่อยยากเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อพระศาสนามีความเคารพในพระรัตนตรยัยพยายามทรงสินห้าบริสุทธิ์ถ้าจิตมีความมั่นคงในพระนิพพานอันนี้ผมว่ามันไม่ยากสำหรับพวกท่าน มีหลายท่านที่ทรงได้แบบนี้ผมทราบที่ทราบกับผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจา้าเขาบหนั่งดูอาตามชอบใจต่อหมายความสังเกตเก็นไว้จริยาของท่านบุญใดทำกิจการเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะหรือว่ามีกิจส่วนรวมหน้าที่ของตนเป็นยังไงมีอะไรเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อสาธารณประโยชน์ มีการจำกัดขตค,ความรู้สึกของตนมัธยัติในรมมัธยัติ์ในกายมัธยัติ์ในวาจามัธยัติในใจไม่ฟุ้งเฟอ้อเกินไปไม่ติดในลาบโยชนเสริญุขความจริงคนที่ไม่ติดในลาบโยตน์เสรุขนี้ถ้าไม่กล่าวว่าเป็นวิสัยของพระโสดาบันอันนี้ถึงกล่าวว่าเป็นวิสัยของพระอราหาันต่างหาก ถ้าก้าวไปจริงๆมันก็เป็นของไม่ยากสำหรับท่านที่ต้องการถ้าได้ว่าอย่ารีบเกินไปค่อยๆชำระใจไปดูปฏิปทาของท่านบูเท่าท่านบูเท่าเป็นพระที่ทรงภิญญาสมาบัติแต่เราไม่เป็นไร เราไม่ได้ทรงอภิญญาสมาบัติก็ไม่เป็นไรคำว่าอรหัน์ไม่ได้หมายถึงว่าทรงวิชาสามเรือปัญญาหกหรือปฏิสัมมิทายญาณอรหันแปลว่าผู้ไกลจากกิเลสคือทําจิตเทารห่างจากกิเลสออกมาอย่าไปมัวสมกับความรักในเพศ อย่ามวัวสมกับความโลภในลาบอยากจะได้ทรัพย์ได้สินเอามาปกครองเป็นทรัพย์สินของตนอยากจะไปมวัวสมกับความโกรธความเพียบบัตรตัดอะไรในชีวิตไม่คิดว่าจะต้องการมันอีกคิดไว้อย่างนี้เสมอเสมอความเป็นพระรหันเป็นของไม่ยากสำหรับท่าน นี่บางเอื่นบางทีมีใครพอย้อนถามมาได้ก็อ,อาจจะย้อนถามมาถามว่าคนพูดเป็นพระอรหันแล้ะดีอยังก็ต้องตอบว่าในขณะใดที่พระพุทธเจ้ายังไม่พยากรณ์ผมว่าเป็นอะไรผมก็ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เป็นอะไรถ้าถามว่ายังไม่ได้เป็นอะไรไมาพูดเรื่องพระอรหันได้ยังไง ก็ต้องตอบว่าพูดได้ตามที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมาเพราะผมเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมก็ต้องเกาะพระพุทธเจ้าเป็นพื้นฐานเอาได้สำหรับพวกเราเองเครื่องจะประพฤติปฏิบัติก็จำไว้ก่อนแล้วกันว่าอะไรบ้างที่กล่าวมาเราควรจะปฏิบัติหรือเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที ก็มาคุยกังท่านพูดเท่าพือเป็นแนวทางการปฏิบัติตามบันทึกของท่านเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านทรงอภิญญาท่านคลั่งอภิญญาอยู่สักหนึ่งนี่ท่านบอกว่าท่านคลั่งนะท่านเขียนอนนั้นเองว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนี้จะหาว่าผมไม่ปราโมทย์ท่านไม่ได้เพราะว่าตามท่านเขียน ท่านบอกท่านคลั่งไอ้ปัญญาอยู่พักหนึ่งแต่ว่าคลั่งคนเดียวไม่ได้คลั่งอ,อุเชบานอารมณ์มันคึ้นครึมชอบกุนว่าต้องการอะไรจะทำอะไรไมันก็ได้ทุกอย่างแต่เดาว่าอุปรสรรคบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยต่มาไม่เคยพูดเรื่องอุปรสรรคของท่านให้ท่านทังหลายฟัง วันนี้ก็มาพูดถึงอุปสรรคให้ฟังสักนิดหนึ่งนับตั้งแต่ท่านเริ่มปฏิบัติกรรมฐานเข้าถึงปีติความเจ่นใสของผิวกายย่อมปรากฏหน้าตามีอารมณ์เต็มไปด้วยความสดชื่นสายตาของท่านเต็มไปด้วยความเมตตาปราณี ยาพูดจาพาทีกับใครๆก็สแสดงป่าเด็นหน่ายของความเมตตาและสงสารมีความห่วงใยในคนทุกคนที่อยู่ในขอบเขตนั้นแทนนุพัพปานเวลานั้นนุพัปานมีภารกิจมากหนึ่งภารกิจในการปกครองพระสองภารกิจในการก่อสร้างสร้างคราวเดียวไรวัด สามภารกิจในการรักษาคนไข้ที่มารักษาโรคในท่านสมัยนั่นโรงพยาบาลหายากแม้แต่สุขชัลาชั้นสองก็ไม่มีในเขตอำเภอต่างๆแน,นื่องการีนสามท่านก็ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของบุคคลที่มารักษาโรค ว่าเขาจะมีกินหรือไม่มีกินจะนอนหลับหรือไม่หลับมีผ้าห่มพอไหมมีอะไรในการคลองตัวพอหรือไม่ท่านห่วงทุกอย่างเวลากลางวันรักษาไข้รับแขกด้วยรักษาไข้ด้วยก,กลางกลางคืนรักษาไข้ท่านผู้เท่าก็รับภาระนี้ไปโดยที่รลวงาพ่านม่ได้สัง่ง ท่านถือว่างานหลวงของท่านไม่ขาดงานราชของท่านไม่เสียรับภาระที่หลวงพ่อปานทำทุกอย่างเอามาช่วยท่านทำเว้นไว้แต่งานรับแขกในตอนกลางวันถ้าหลวงพ่อปานอยู่หลวงพ่อปานก็รับถ้าหลวงพ่อปานไม่อยู่ท่านก็รับแทนกลางคืนเดินท่อมท่อมท่อมไปเสมอ ดูคนไข้ตัวคนไข้ดูคนที่มามากับคนไข้จะมีความสุขหรือไม่มีความสุขป้องกันภัยสำหรับวัดรักษาของสงฆ์เป็นนั้นว่าเวลาท่านเดินไปท่านบอกว่าถ้าไม่ได้เดินไปเฉยๆท่านห่วงชาวบ,บ้านท่านก็ห่วงท่านห่วงตัวของท่านเองท่านก็ห่วง เวลาเดินไปรักษาทรัพย์สินของสงฆ์ตรวจดูความสุขทุกคงคนไข้ดูความสุขความทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าของไข้ท่านก็ทํากําลังใจของท่านในส่งสมาธิไปตลอดตามกําลังจิตของท่านท่านบอกว่าท่านเดินจงกรมเพรานั้นว่าเวลาจงกรมคืนหนึ่งขงท่านมีสองพัก ในช่วงระยะเวลาประมาณสี่ทุ่มถึงหกทุ่มอีกครั้งหนึ่งต่อไปครั้งหนึ่งเท่าที่สังเกตเห็นประมาณทีสองหรือตีสามเออกมาเดินอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขาเข้าไปจำวัดท่านทำกิจหนักเวลาของท่านแน่นอนทุกอย่างนี่มาคุยเรื่องอุปสรรค ในบันทึกของท่านบอกว่านับตั้งแต่ถึงธรรมปีติเป็นต้นมาปฏิปักก็เกิดแก่ท่านทุกอย่างทั้งพระภายในวัดแล้วก็ทั้งทายกคํา่่าทายกนี่หมายไม่ได้หม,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 มายความวาอุบาสุกอุบาสิกาทายกคือเจ้าหน้าที่ของวัด ความจริงคนพวกนี้หลวงพ่อปานอยู่ในตำบลน,นั้นเขาเป็นคนในตำบลน,นั้นแต่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่คนในตำบลของตัวเองและคนใกล้เคียงย่อมจะไม่เห็นความสำคัญของพระในวัดของตนต่างคนต่างก็สแสดงกาการเหยียดหยามแม้แต่หลวงพ่อปานเองหลวงพ่ปอพปานเองเขาก็นินทาว่าร้าย ความดีท่านทําเหลือหลายแต่คนท่านหลายเหล่านี้ก็ยังนินทาติเตียนอยู่เสมอเช่นั้นท่านผู้เท่าเธอปฏิบัติตามแบบนี้เขา้าเขาก็บรนาามกันหาว่าท่านบาปพระปกติธรรมดาเจ้าของถิ่นคนเจ้าของถิ่นส่วนใหญ่ ไม่มีใครชอบท่านเพราะท่านเป็นคนตรงไปแล้วก็ตรงมาตามพระธรรมวินัยแต่ว่าคนพวกนี้ไม่ยอมเคารพในพระธรรมวินัยอะไรบ้างที่สามารถจะเป็นประโยชน์ก่ตนมันจะเป็นของสองฆ์หรือของของสาธารณประโยชน์ไม่สําคัญฉันต้องการก็แล้วกันเมื่อจะต้องผ่านท่านตอนนั้นพระปานยกให้ท่านเป็นแม่บ้านควบคุมวัด ท่านก็ไม่ยอมทุกอย่างถ้าผิดทรรม่ินันเป็นอนนว่าคนในแถวนั้นวางท่านไม่เจนทุกคนทั้งโกรธและทั้งเกลียดไปท่านใครไปใครมาก็แจ้งพอคุยกะแทกที่มาใหม่คุยไปคุยมามม่จะอ้อมมาถึงท่านผู้เฒ่านั้นว่าพระองค์นี้เป็นพระบาบา,บา,บา จงอยากคบหาสมาคมด้วยในระยะแ,ะแรกบางทีคนที่เขาเขาเข้ามาใหม่ๆเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเขาก็เชื่อคนปากเน่าประเภทนั้น <c oughs> แต่ว่าพอเขา้าถึงความสัมพันธ์ในท่านเขาหน่อยเดียวเขาก็เลยด่าคนส่งข่าวต่อไป ว่าจะคนส่งข่าวนั้นมันเลวแสนเลวไม่ได้มีความดีอะไรไม่รู้จักความดีของคนดีท่านต้องต่อต้านอาร,รมณ์ประเภทนี้มาตลอดเวลาเคยกราบเรียน่านท่านถามท่านว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงท่านก็บอกว่ามันเป็นของธรรมดาน,นี่คุณ นาทีโลเกอานินิโตคนที่ไม่ถูกสินทาในโลกมันไม่มีในบางครั้งท่านก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนหน้าบัดสี <c oughs> มีสภาพเหมือนไม่ใช่พระก็มีหลายคราวที่ท่านถูกฟ้องร้องจากคนประเภทนี้พระประเภทนี้แต่ว่าท่านก็เฉยในที่สุดท่านก็เป็นผู้ชนะ ถ้าว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์เวลาเจ้าคณะผู้ใหญ่เข้ามาสอบสวนท่านก็พูดตามความเป็นจริงที่ท่านปฏิบัติบรรดาพระผู้ใหญ่พวกนั้นท่านก็ใหญ่จริงๆท่านก็ไม่ยอมรับฟังเขาจะเพี่เพียงแค่โจทย์หรือจำเลยเท่านั้น ท่านรับฟังเสียงของชาวบ้านและเสียงของบุคคลที่อยู่ภายในหรือพวกเจ้าของไข้หรือคนไข <c> ้ <oughs> ข่าวจากพวกนั้นมันก็ตรงกันข้ามกับข่าวที่พวกนั้นเบิดฟ้องเป็นนั้นว่าท่านก็เป็นผู้บริสุทธิ์เวลาถูกฟ้องถูกรองเข้ามาสอบสวนเคยเข้าไปกราบเรียนท่านถามว่ามีความรู้สึกเป็นยังไง ท่านบอกว่าสบายใจได้ที่มีโอกาสได้ใช้นี่กฎของกรรมไปเสีออยงนงนอีก <c oughs> อันนี้ดับบรรดาท่านพุทธบริษัทคนจะรับฟังแล้วก็จำเขาไว้ท่านก็เคยบอกให้ฟังบอกคุณไอ้ใครเขาว่าเขาด่าเขานินทาเขาแกล่งแกล้งคุณอย่าไปสนใจเขานะอย่าไปถือวบ่าบคุคคลนั้นเขาเหลว ความจริงเขาไม่ได้เร็วเรามันเร็วแตู่นเดียวท่านพูดแบบนี้ก็นึกไม่ออกเห็นท่านดีด้วยการทั้งปวงไอ้ความดีของเรานี่ยได้เข้าไปหนึ่งหนึ่งในร้อยของท่านมันก็ไม่ได้แต่ท่านก็บอกว่าท่านเร็วได้กราบเรียนถามว่าเร็วตรงไหนครับผมอยากจะทราบว่าสิ้นสิขาบทไหนบ้างที่ท่านบกกร่อง ท่านบอกว่าฉันนั่งนึกดูทุกคืนนะไม่ทุกสีข่ขาบทฉันไม่ได้เคยบกพรองถ้าวว่าธรรมะจุดไหนบ้างที่ท่านบกพรองท่านก็บอกว่านิพพานท่านยังไปไม่ได้ยังบกพรองเอาคนนั้นพัทงที่เรานี่เราไปเอาเอาหนูไปคุยกับช้างมันก็ยุ่ง ่เลยบอกว่าเรื่องนิ้พานไม่บกต้องแต่พิญญาสมาบัติท่านสรงท่านต้องมีศีลบริสุทธิ์มีทุกอย่างดีมีสมาธิเข้มแข็งท่านบอกว่าจริงชาตินี้ตอนต้นก่อนฉันยังไม่บทฉันเลวแต่ตอนบทแล้วฉันพยายามทิ้งเลว ก็เลยถามว่าไอ้ความเลวในสมัยก่อนบดใช่ไหมที่ทําให้ท่านต้องถูกเขากล่งแกล้งโดยประก,การทั้งปวงท่านบอกว่าไม่ใช่ฉันเลวไม่ใช่ก่อนต่างหากเอาเ่านั้นถามว่ารู้ได้ยังไงท่านก็บอกว่านี่เราพูดเดียวกันนะนี่เราพูดเดียวกันฉันคุยฟังได้ เคยไปถามหลวงพ่อปานนรเปล่าว่าฉันปฏิบัติถึงไหนก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าไม่ได้ถามเพียเพียงว่าหลวงพ่อปานบอกว่าท่านเป็นผู้ทรงสมาบัติปัดคล่องแคล่วมากและเป็นผู้ทรงอภัญญาสมาบัติคล่องมากท่านก็บอกว่าเพราะฉันทรงอภัญญาสมาบัติท่านเสิ ฉันจึงไม่โกรธเขาฉันถอยหลังไปดูวตีตางเรื่องหน้าในอดีตเรื่องหนาต่ตีาาาต,าตามสัยานและฉันก็ใช้ปุเพนิวาสนานุสติญานเมื่อใช้ก่อนก่อนนี้ฉันมันรยยาม,มากจริงๆตอนนี้ที่เขาด่าเขาว่าเขาแกล้งเขาแกล้งเขาฟ้องเขาร้องนี่มันเป็นเศษของกัรความชั่วที่ฉันทำเท่านั้น ฉันเต็มใจใช้ดอกเบี้ยของความชัว่วแต่ไม่แน่หรอกคุณนะฉันยังเป็นผู้ทรงฌานโลก,กีอยู่ดูแต่ท่านพระเทวทัตทรงฌานโลก,กีเหมือนฉันท่านก็ทรงปัญญาสมาบัตเหมือนกับฉันแต่ว่าฉันอาจจะดีสู้ท่านไม่ได้เพราะว่าปิญญาสมาบัติอาจจะอ่อนกว่า แต่ฉันก็ถือป่าชาเป็นวัดฉันก็เล่นสมาบัตดก็ฉันเล่นโกโก๋มันก็คล่องดีแต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าการส่งคุณธรรมเท่านี้มันเป็นของดีนะท่านพระเทวทัตท่านได้พิญญาสมาบัติท่านลงอเวจีได้สำหรับฉันก็เหมือนกันถ้าเผลออะไรฉันก็ลงอเวจีเหมืนั้น ยังได้กราบเรียนท่านว่าอภิญญาสมาบัติเป็นของดีจะทรงต่อไปตลอดไปไหมท่านบอกว่าหมาฉันเล่นมาตั้งปีแล้ว <c oughs> เล่นของฉันคนเดียวสนุกสนุกฉันเล่นใั้นมาปีหนึ่งเล่นไปเล่นมาเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วเมื่อฉันได้ใหม่ๆฉันรู้สึกว่าหมาไม่โก้ไม่เคจริงๆ ให้ความระมาทความทะเยอทะยานทะนงตัวมันเกิดขึ้นมานั่งคิดว่าชายและหญิงคนไหนหนอที่จะมีความดีสม่ำเสมอกับเราได้สมาบ,บัตแบบเราเล่นอะไรก็ได้ตามความประสงค์อยากจะไปเที่ยวนรกอยากจะไปเที่ยวสวรรค์อยากจะเที่ยวรมโลก อยากจะรู้เห็นจะไปประเทศไหนเมืองไหน,ไหนมันของเล็กๆจริงๆนึกปั๊บเดียวถึงหมดตอนนั้นมันครึมๆฉันนึกว่าฉันดีกว่าคนหลายล้านคนแต่ว่าเวลานี้ฉันรู้สึกตัวแล้วว่าฉันมันยังเด็กเกินไปเพราะรอะไรเพราะว่าฉันยังไม่พ้นวิสัยขออนรก ถ้าฉันหลงไหลไปฝันอยู่ในพิญญาสมาบัติอย่างนี้ดีไม่ดีฉันต้องไปนั่งคุยกับพระธรรมเทวทัศในเวทีมาหามรกเป็นอันว่านับจนตอนบัดนี้เป็นต้นไปนี่หนึ่งปีผ่านมาแล้วฉันเสียเวลามากจนเสียดายเวลาแต่เวลานั้นฉันมันบ้าอะพิญญาสมาบัติ ฉันก็นึกว่าฉันไม่พูดเสเ็จเสียเวลาหนึ่งปีเสียดายจริงๆตอนนี้ไปฉันก็จะขอเถือพื่อปัญญาสมาบัติเป็นพื้นฐานที่จะพยายามทำจิตของฉันให้เข้าเขตตัดอบายาคไในกราบเรียนทำให้ว่ามีความมั่นใจดอครับว่าจะเป็นพระอริยเจ้าได้ ฉันก็ตอบว่าเรามันก็ต้องลองถ้าเราไม่ลองมันก็ไม่รู้ถามฉันอย่างนี้ฉันก็ตอบไม่ได้ว่าฉันจะเป็นพระเรียเจ้าได้หรือไม่ได้แต่หลวงพ่อปานท่านสั่งฉันให้ไปหาพระองค์นั้นให้ไปหาพระองค์นี้ไปศึกษาเพระท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธกู เรื่องความเป็นพระอารียเจา้าท่านไม่มีโอกาสไปสามารถจะสอนได้บอกได้แต่ตัวท่านเองไม่ใช่พระอรียเจา้าเะนั้นถ้ามีความปรารถนาจะเป็นพระอรียเจา้าจงไปหาท่านที่มีปฏิบทาคล้ายพระอรียเจา้าท่านบอกว่าฉันจะไป เป็นอนุวานับตังต้งแต่นี้ต่อไปอีกสองสาวันฉันจะเดินทางไปหาพระประมาณสิบองค์ด้วยทัศนะแห่นงนักทูดงเพื่อไปศึกษากับ,บท่านอับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังฟังตอนนี้แล้วก็ขอยุติไว้ก่อนเพราะเวลามันหมดขอบรรดาสาวกอุคอง,องสมเด็จพระบรมสุคต ได้โปรดรวบรวมกำลังใจของท่านแลนะเอาเยิยงเอาอย่างท่านพอเท่าผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีแลนะรวบรวมกำลังใจของท่านนี้ในอิิยาบทสี่เจะนั่งกนได้จะยืงคนได้จะเดินคนได้จะนอนคนได้นั่งทานไหนคนได้ให้กายมันสบายยามรักษากำลังใจของท่านให้ส่งไว้ในทมบาททั้งสี่ราการ ในรักษาเจรณะร,รมทีคิพ่าราบการให้ครบทุนท่านจะมีผลตามที่กล่าวมาแล้วสำหรับวันนีก้ก็ขอยุติว่แต่เพียงเท่าน,นี้ขอท่านทั้งหลายจะเป็นผู้เข้าถึงธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วในชาติปัจจุบันนี้เถิดสวัสดี